เอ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 ก้นลูกใครเอ่ยจ้าอุ้ยเอลโลเฮ้ อามิยาจ้า มองใครอยู่คะ อุ้ย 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 <laughs> นอนเล่นกิ้งไปกิ้งมาเลยค่ะ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บยา อึ๊บยาได้แล้วเย้
Là, bébé à papa.
เอ่อลีโอลูกเดี๋ยวป๊าป๊าคุยเสร็จแล้วหนูมาไอเนี่ยลูกนะ
ครับ โอเคครับ
<laughs> ฟิล์มแม่
Ça arrive très, très souvent dans les maisons des gens
เดี๋ยวเอาเก็บเอาเก็บไว้ในชั้นเนี้ยลูกนะครับ
ครับ
des, des machines à glace,
มาม่า มาม่าอันเนี้ยค่ะที่ มานิค่ะเอามาส่งให้อะค่ะ แล้วก็มีเป็นพวกซอสแต่ว่าซอสเนี่ยนุชเอาเก็บเข้าที่หมดแล้วลูกสาวลูกสาว โอเคถ้างั้นเดี๋ยวหนูมามาทำต่อแม่นะลูกนะเดี๋ยวป้าคุยโทรศัพท์เสร็จเดี๋ยวแม่ออกไปเลย
ครับ โอเคครับ
ครับลูก จ้า
And there's nobody out there like it like I am. There's nobody out there that can say my name. And nobody out there like it like we are, we are, like we are. I've been walking down the line and I gotta take time, so I better shape up. You've been trying all along, but I got you on time, so we better wake up. 'Cause there's
กำลังเล่นใหญ่เลยค่ะ เอ๊
À qui tu parles?
กลับบ้านกันแล้วค่ะ แม่นุชพอลีหิวค่ะ หิว อ๋อซิแฟกมี่ baby
C'est fermé encore.
อ่าถนนปิดค่ะตรงนี้ ตรงถ้าถ้าเส้นนี้เลี้ยวไปได้นะคะ ก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็เลยต้องไปอ้อมอีกเส้นหนึ่ง ของจากที่แบงค์มาส่งค่ะ เปิดกันว่าเป็นอะไร ซิกเกอร์โอเค ค่ะ อะไรเอ่ย Coffee
Coffee, they send coffee as a gift.
อ๋อ ทางแบงค์ส่ง coffee มาให้ค่ะ หกแพ็คด้วยกันเลย นี่ค่ะ
Right?
นี่ มีสามแพ็ค สามอันนี้อีกสามค่ะ หกแพ็ค โอ้โห ของอันนี้ค่ะ ของแบงค์อันนี้นะคะ ที่ส่งมาให้ค่ะ วาล่า <laughs> พี่ชายโยนผ้าปูที่นอนลงมา สงสัยเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้แม่นุชค่ะ เสียงอเมเลียค่ะ
ให้ลูกปิดหน้าต่างไหมครับแม่
ครับลูกปิดเลยครับ ครับ เอ้ย ครับ ดูพี่ชายอยู่เหรอคะ ฮะ ดูพี่ชายกับป๊าป๊าทำงานอยู่ข้างนอกเหรอคะ นี่ค่ะ พี่ชายกำลังทำงานอยู่ข้างนอกเลย ดูพี่ชายค่ะ มาให้กำลังใจพี่ชาย พี่ชาย วันนี้อากาศดีเลย พี่ชายทำงานเนี่ย อืม เฮ้ย
เบ๊
เฮ้ย
อาเมียจ๋าอาเมเลีย
เฮ้ย เฮ้ย
เบ๊ ไอ้จิ้มน้อยเนี่ยจิ้มน้อยเนี่ย
โอ้ ย จ้าเอ๋ ฮะ อยู่กับพี่เหรอคะ พี่เดียวเล่นกีตาร์ให้ฟังเหรอคะ
No, it's incredible.
She open?
หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยค่ะ <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ปูปูเลย เอาไปอาบน้ำกันเลยทีเดียว ไอ้หนูจะเอาอะไรคะ วาย วาย แม่ต้องจับไปด้วยค่ะ มันแข็งค่ะลูกมา ไม่เอาค่ะ มา เอาวางไว้ก่อนนะคะ เอานี้ไหม ยูนิคอร์นไหมคะ ยูนิคอร์นหนูเนี่ย ฮะ หนูเอาอะไรคะ ต้องวางไกลๆเลย วางไกลๆเลย ไปหาของขวัญกันดีกว่าค่ะ เฮ้ย เอาอะไร อะไรคะ กล่องแพมเพิร์สน้องอเมเลีย เอามาใส่ของขวัญค่ะ จะคริสต์มาสแล้ว ไหมคะ หาของขวัญกันใช่ไหมคะ <laughs> เล่นใหญ่เลยค่ะ ฮะ หมุย อุ้ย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  ใครเอ่ย มาเดี๋ยวแม่ใส่เสื้อผ้าให้ก่อนค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปหาของขวัญกันต่อค่ะ ไป เนี่ย เนี่ย จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวหนูนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ไปหาของขวัญต่อให้เสร็จก่อนนะ หนึ่งกล่องเสร็จแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องตัดกระดาษออกเลยนะคะ ห่อแบบ พับไปเลย เดี๋ยวไว้เอาโบมาติดค่ะ อืม จ๊ะ มื้อเย็นของแม่นุชนะคะ ก็เป็นปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็มีบรอกโคลีนะคะ มีแครอท แล้วก็มีเป็นข้าวกล้องค่ะ ทานกันเลย มาเอากล่องกันค่ะ ไปแล้วค่ะลูกสาว ค่ะ เดี๋ยวมานั่งคุยกันต่อตรงนี้เลยค่ะ ใกล้ๆห้องลูกสาวเลย เพิ่งเอาเขาเข้าที่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวมาเช็คเช็คเขาก่อนค่ะ เปิดทีวีอเมเลียกันค่ะ <laughs> นี่ หลับปุ๋ยเลยค่ะ ให้ดูนี่ค่ะ ก็ปกตินะคะที่เขาจะเข้านอนเลยก็เวลานอนของเขาก็หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งไม่เกินสองทุ่มค่ะ เหมือนเป็นรูทีนของเขาเลย แล้วก็เดี๋ยวตื่นมาอีกทีก็ หกโมงเจ็ดโมงเช้าเลยค่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงอ่า <laughs> ปรับเก้าอี้ก่อนค่ะ โอเค มาคุยกันต่อเลยค่ะ ลูกสาวหลับแล้ว วิดีโอนี้นะคะ แม่นุชมาทำเกี่ยวกับว่าในแต่ละวันแม่นุชทานอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านเลยที่ส่ง request กันเข้ามาว่าอยากให้แม่นุชทำให้ดูหน่อยว่าในแต่ละวันแม่นุชทานอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆทั้งนั้นเลยค่ะ เมนูเช้านะคะ มื้อแรกเลยแม่นุชก็ทำเป็นผัดผักทูน่าบีบมะนาว แล้วก็เป็นโยเกิร์ตใส่ผลไม้นะคะ แต่ว่าคือพอทานโยเกิร์ตใส่ผลไม้เสร็จแล้วเนี่ยแม่นุชมีไปไปทำผลไม้เพิ่มนะคะ มาทานด้วย แล้วก็มื้อกลางวันเนี่ยก็เป็นตำแตงใส่กุ้งนะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็มีทานเป็นโยเกิร์ตด้วยเพิ่มด้วยนะคะ ตอนตอนกลางวันนะคะ ส่วนมื้อเย็นนี่เลยค่ะกำลังอิ่มเลยค่ะ <laughs> ทานเยอะมากอ๋อที่แม่นุชบอกว่าเป็นข้าวกล้องนะคะ มื้อเย็นนะคะ คือ ไม่ใช่ข้าวกล้องนะคะ ทุกคน <laughs> จะเป็นแบบยังไงอะข้าวที่อยู่ในซองอะค่ะ อยู่ในซองแล้วก็แม่นุชก็เอาไปเวฟอะค่ะเอาไปเวฟแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ประหยัดเวลาด้วยไม่เสียเวลาด้วย แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ส่งคำถามกันเข้ามาหาแม่นุชนะคะ ด้วยแล้วก็วันนี้แม่นุชก็เอาจะเอามาตอบให้สองคำถามด้วยกันนะคะสองคำถามก็คำถามแรกก็ถามว่าแม่นุชหนักเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้เห็นผอมลงเร็วจังตามจริงผอมลงเร็วไหมก็ ไม่เร็วนะคะ ตอนนี้คือตั้งแต่คลอดน้องมาเนี่ยได้ตอนนี้น้องก็เจ็ดเดือนกับสิบ สิบห้าวันแล้วนะคะเจ็ดเดือนสิบห้าวันน้ำหนักแม่นุชตอนนี้ก็คือคงตัวแล้วอะค่ะ คงตัวแล้วอยู่ที่ห้าสิบนะคะ ไม่เกินไปกว่านี้แล้วก็ไม่ลดลงไปกว่านี้แล้วค่ะ ก็ชั่งทีไรก็ห้าสิบทุกทีเลย <laughs> แล้วก็ที่ที่ถามกันมาอีกนะคะ อีกหนึ่งคำถามว่า พี่ชายลูกชายนะคะ น้องลีโอนาร์โดติดโควิดหรือเปล่า เพราะว่าเห็นไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ อันนี้มาตอบให้เลยค่ะว่า ลูกชายนะคะคือเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะช่วงช่วงแรกๆนะคะ ที่เห็นอยู่บ้านก็คือน้องเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตเอานะคะ เพราะว่าเป็นโควิดแรกๆเนี่ยก็โรงเรียนก็ปิดนะคะเขาก็เลยเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ได้ติดโควิดแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะคือทางโรงเรียนเนี่ยก็คือเขาก็ให้ไปเรียนได้ตามปกติแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ชายเขาไปเรียนตามปกติเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้ามีเรียนตามอินเทอร์เน็ตอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็ เอาแบบสบายใจของแม่นุชเลยเนี่ยก็อยากให้เรียนเรียนในอินเทอร์เน็ตมากกว่านะคะ ก็เอามาตอบให้แล้วนะคะว่าแม่นุชน้ำหนักห้าสิบนะคะ ตอนนี้แล้วก็ลูกชายนะคะ พี่ชายลีโอนาร์โดไม่ได้ติดโควิดนะคะ เพียงแต่ว่าที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ติดโควิด เพียงแต่ว่าเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตเอานะคะ ก็มีถามเข้ามาอีกด้วยค่ะว่าแม่นุชมี Instagram มี Facebook หรือเปล่านะคะ มีแน่นอนค่ะ Facebook ของนุชนะคะ Nuch สามร้อยหกสิบ ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ ก็เป็น Nuch สามร้อยหกสิบ เหมือนกันค่ะ ถ้าว่างๆก็เข้าไปติดตามให้กำลังใจกันได้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นุชหน่อยนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ วิดีโอนี้แม่นุชลงช้านิดนึงเพราะว่าจะวุ่นๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าลูกชายเนี่ยต้องเปิดเทอมแล้วแล้วก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนแล้วค่ะ มันก็เลยแบบตื่นมาก็มีต้องมีทำอาหารเช้าให้ลูกชายด้วย ให้ลูกสาวด้วยนุชด้วย แล้วก็ คุณลีด้วยอะค่ะ ก็เลยช่วงนี้วุ่นๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้ามีเวลาเยอะนะคะ มีเวลาเยอะเลยแล้วก็ว่างๆเลยเนี่ย อยากจะลงวิดีโอให้ ให้แบบให้ ให้ชมกันเรื่อยๆอะค่ะ ขอบคุณมากเลยที่เอ็นดูครอบครัว Nuch สามร้อยหกสิบนะคะ โอเคค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าลูกสาวเนี่ยค่ะ หลับแล้วหลับแล้วค่ะ ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ